สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire for นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการอัพ skill นะฮะ อ่า skill ที่เป็นรูปฟันฮะเวลาเรา อ่าโจมตีครับ เขาจะคิดเป็นเลือดนะฮะ เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นตัวไหนเวลาเราโจมตีนะฮะ จะเพิ่มเลือดให้เราทันทีเลย นี่นะฮะลองดูนะตอนนี้เลือดผมมีอยู่อ่าแปดร้อยแปดสิบแปดครับหยดนะฮะแปดร้อยแปดสิบแปดหยดแล้ว มันจะเพิ่มขึ้นมามันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เห็นไหมฮะจากแปดร้อยได้หนึ่งพันเอ่อเพิ่มมาเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นี่นะฮะ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดจากแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ อ่าทุก turn ฮะ เหมาะกับการลงดันนะฮะลงดันหรืออ่าตีมอนนะครับผมนี่ครับตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยครับ แวมไพร์ ลิกทัสนะฮะตัวเนี้ย ปัจจุบันรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ทำกับอาวุธเป็น เอช พี สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าต่อ เอช พี นะฮะสูงสุดต่อ turn นะฮะอ่าอันนี้แนะแนะนำเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นอ่า กับ monster ครับผมนานๆนานๆนานๆครับมันจะช่วยเพิ่มเลือดก็คือช่วยเราประหยัดเลือดในคลังไปได้เยอะเลยนะในกระเป๋าครับผม โอเคครับก็ วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ